วันนี้ผมมีกล่องพัสดุเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ เราจะแกะกล่อง เอาใหม่เอาใหม่ Yes! ก่อนเราเริ่มนะครับ ดู ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อันสุดท้าย สามใบนี้สำหรับคนโลกสวย <laughs> โอเคผมเกรงเฉยๆนะครับสามใบนั้นกล่องสามใบนั้น ก็มันเป็นกล่องเปล่าเลยครับผมแค่แกล้งเฉยๆเพราะว่าผมเข้าใจแล้วผมเรียนรู้วัฒนธรรมไทยว่าผมไม่ควรจะโยนกล่องพัสดุที่ท่านผู้ชมส่งให้ผมนะครับ ขอโทษ กล่องที่คนส่งมาจริงๆก็ผมไม่ได้โยนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดกล่องและเราจะเอา คำถามที่ท่านผู้ชมถามผมแล้วผมจะตอบ Let's do it โอเคคำถามแรก #asknate ถ้าพี่ nate มาในทำวิดีโอพี่ nate ทำอะไรครับมันง่ายเลยนะครับมันมี5อย่างที่ผมชอบทำ 1. กินข้าว 2. ใช้เวลากับแฟน 3. เล่นดนตรี 4. เล่นกีฬา 5. กินข้าว <laughs> ขนมเยอะจังเลย ว้าว ไม่มีใครเขียนโจทย์ไหมแต่ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> สำคัญที่สุดไม่แปรงฟันเพราะว่าคุณส่งขนมเยอะจังเลยแพ็กเกจที่2 Happy Mother's Day สุขสันต์วันแม่อ่ะ จะเอาไปแล้ว นาฬิกา สวยมากเลยนะครับผมเห็นว่า My Mate Nate ใส่นาฬิกาซ้ำทุกวันผมหวังว่าคุณชอบนาฬิกาใหม่ ขอบคุณมากเลยนะครับเรียบร้อยขอบคุณมากเลยนะครับ pikachu เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมมีความคิดที่เจ๋งมากนี่แหละสเก็ตบอร์ดนี้ผมซื้อประมาณ 3-4 วันที่แล้ว และผมได้ชุด pikachu โอ้โห พรุ่งนี้ เราจะทำอะไรได้บ้างกับชุด pikachu กับสเก็ตบอร์ด ถ้าพี่ nate ไม่ได้ถ่ายคลิปพี่ nate ชอบทำอะไรบ้าง ผมตอบไปแล้วเดี๋ยวคำถามใหม่ พี่ nate มีพี่น้องกี่คน ผมมีพี่น้อง4คนนะครับผมเป็นลูกสุดท้องนะครับพี่สาวผมแต่งงานแล้วแล้วเขามีลูก3คน พี่ชายคนโตยังไม่ได้แต่งงานแต่เขาเพิ่งมีแฟนใหม่ แล้วพี่ชายที่สองเขาเพิ่งแต่งงานละอาทิตย์นี้เขาน่าจะคลอดลูกไม่ใช่พี่ชายแต่พี่สะใภ้เขาจะคลอดลูกน่าจะอาทิตย์นี้แหละ เยี่ยม เสื้อผ้าใหม่ และ กระเป๋าใหม่ ขอบคุณมากเลย อันนี้ผมเอาไปใช้เวลาที่ผมไปเที่ยว คุณใส่เทปเยอะเกินไปหรือเปล่า ผมจะเปิดได้ยังไง เอามีดมาแป๊บนึง ใส่เทปเยอะมากเลยนะครับ น่าจะมีอะไรที่ดีข้างใน มันต้องมีเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรแบบไฟฟ้าแน่ อุปกรณ์กล้องใหม่ อันนี้แหละเรียกว่า gimbal จำได้ไหมผมกับเจสัน เราเคยถ่ายคลิปที่เราใช้ gimbal มาก่อนนี่คือ gimbal ใหม่ Crane อันสุดท้าย โอ้ มันเป็นไมโครโฟน ไมค์ใช่ไหมอุปกรณ์ไมค์เลยนะครับ ใครจะส่งไมค์ให้ แต่ผมรู้ผมจะใช้ได้ยังไง สวัสดีครับผมไม่นี่ขอโทษที่คลิปนี้มันสั้นมากเลยนะครับแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรที่ เจ๋งมากแต่พรุ่งนี้ ผมจะถ่ายคลิปที่เจ๋งมากเลยนะครับ pikachu กับสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวผมบอกไม่ได้ว่าผมจะถ่ายอะไรแต่ผมรู้มันจะเจ๋งมากเพราะฉะนั้นผมจะรีบนอนวันนี้แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมถ้าเกิดคุณมีคำถามที่อยากถามผมก็ #asknate แล้วเขียนคอมเมนต์ด้านล่างและสำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate สวัสดีครับ